เออ
ไป
มุกรักครูไหม รักค่ะ รักการต่อสู้ เล่นเกมอะไรพวกนี้ไม่ได้รักการต่อสู้
inner เต็ม
พี่หมวย รักเขาไหม ไม่รัก เรารักรัก
ไม่
ผมว่าเราเปลี่ยนเกม ผมว่าครูจะได้มากกว่านักเรียนเลย
เรารักใครอ่ะ
รักคนใส่เสื้อสีแดง
ไปเลยไปเลย
อะไรครับผม ไม่
ยังไม่ถาม พี่เมย์
ครับ
รักผมไหม
ไม่ครับ อะไรนะ
แล้วรักใคร
แล้วรักใครอ่ะ
ผมรักคนผมยาวครับผม
มาเลย มุกเลย
เรียกว่ารักคนเสื้อเขียวไอ้เงี้ยเลยนะ
พี่แม็ก รักเขาเปล่า
ไม่
ได้ปฏิเสธรู้สึกดี
ปฏิเสธมุกครับผม ปฏิเสธ
ปฏิเสธแล้วรักใคร
รักคนเสื้อสีน้ำเงินครับผม
คิวตลอดเลยนะช้าตลอด
เดี๋ยวนะ ไม่วิ่งเหรอ
ไม่ต้องวิ่งใช่ไหม
ต้องวิ่ง
ต้องวิ่งด้วยไอ้นี่ออกไปเลยคิวเข้าไป ไอเอ็มยังตัดสินใจอยู่นี่คือเขียวหรือแดง
เนี่ยน้ำเงินเนี่ย
เมื่อกี้เอ็มยังตัดสินใจอยู่ตลอดมาแม็ก
ปอน รักพี่เป้า แล้วรักใครวะ รักคนอ้วนครับผม เฮ้ย
ฉันก็ไม่อยากจะ มันโดนเด็ก
ก็เห็นว่าไม่อ้วนไง โอ้ยเราก็ไม่อ้วนไง น้ำรักเราเปล่า
ไม่
แล้วรักใคร
รักคนใส่ไวเลต
พี่ภูมิ
เอาไม่ได้ไม่เอา
ไม่ได้ใส่ ไวเลตอ๋อแต่ได้ยินบอกว่าไอ้อันเนี้ย
นั่นแหละนั่นคือความพลาด
คืออะไร
ไหวปะ
คือพอมันวิ่งหมดปุ๊บอะไม่รู้ต้องไปยืนตรงไหน
ก็คือใครที่ยืนอยู่ position แปลกๆก็เป็นคนนั้น
พี่ภูมิ
จ๋า
รักกันนะคะ
ไม่
แล้วรักใครอ่ะ
รักคนใส่กางเกงยีน
เฮ้ย ไปเลย ปอน
ไอคิวยังงงอยู่
อ้าว
อันนี้เรียกว่ายีน
ยีนดำนี่หว่า
คิวโดนโห
อ้าวโอเค
ต้องสะบัดเนื้อ
สามสามครั้งสุดท้าย
สามครั้งสุดท้ายอยากถามใครถาม
คุณลูกแก้วครับ ครูรักผมไหมครับ
ไม่กล้าพูดว่ารักกลัวโดนตบ ได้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 ไม่รัก
แล้วรักใครครับ
รักคนจะหก
ไปเลยไปเลยไปเลยเอ้ยนี่ไงเอ้ย
ตัวมันเล็กมาก
ขยายวงขยายวงสามครั้งสุดท้ายขยายวง
พี่แม็ก พี่แม็กรักเขาไหม
รักครับผม
แล้วออกไปเลย
อ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายไป
รอบสุดท้าย
คิว
หืม
คิวรักเขาไหม
ไม่รัก
แล้วรักใคร
ห้ามตอบชื่อนะให้ตอบ ไม่เอาชื่อ เดี๋ยวจะเข้าใจผิด
รักคนมีนิ้วเท้า
บ้าหรือเปล่าเนอะ
ให้ปูนทำอะไรดีให้ปูนทำอะไรดี ให้ปูนทำอะไรดี
วันนี้ไม่โดนมาตลอดเลยมาโดนตาสุดท้าย
โบต้องบอก บอกความจริงหนึ่งประโยค บอกความจริงหนึ่งอย่าง
ให้ปูนทำอะไรดีหนึ่งอย่างอ่ะ
บอกความจริงหนึ่งอย่าง
อีกแล้วอีกแล้วบอลอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ให้ปูน
จริงหรือไม่ครับผม
จริงหรือไม่ครับผม
เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ละให้มาทำอะไรดีอ่ากระโดดตบ
โอ้
โอ
หน่อมแนมโอ้โห
เคโอเคโอเคอ่ะให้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 สิทธิ์เด็กๆอยากทำอะไรทำ
โดนตบมันหน่อมแนมครับปั่นจิ้งหรีดสิบที
บ้า เออ นี่ครับผม
ไม่คุณหอมแก้มก่อน
โอเคผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
เห็นด้วยปะเห็นด้วยปะ
ปั่นจิ้งหรีดปั่นปั่นจิ้งหรีด
ปั่นจิ้งหรีดดีกว่าครูเราเดินตรงๆอ่ะ
ปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีดเออไป
ปั่นจิ้งหรีด
สักสองร้อยครั้งก็ได้ง่าย
กี่รอบกี่รอบกี่รอบ
ห้าร้อย
มาห้าพอ
ๆเราจะห้าเหรอห้าทีก็ล้มแล้ว
สิบห้าปั่นจิ้งหรีดสิบห้าป่ะเกมนึงมีเหตุผลสุดตอนเนี้ยคือ
สิบห้าทีก็อ้วก ติดพื้นเลยดิพี่นิ้วติดพื้นดิสอง
นิ้วนิ้วติดพื้นนิ้วติดพื้น
สามเร็วกว่านี้ปูนสี่
สาม
โอ้ย
นิ้วติดพื้นนิ้วติดพื้นดิ
เดี๋ยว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 
ห้า
ปูนนิ้วติดพื้นนิ้วติดพื้น
เฮ้ยเราทำเราทำตัวเองเราทำตัวเองเราทำตัวเอง
จับได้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 
ได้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 
ไม่อ้วนนะลูกไม่อ้วน
โอเคแล้วโอเคโอเค
โอเคนะ ไปดูนะโอ้
โอ้ยเอียงดูหน้าเดียว
โอเค
เราต้องเอียงต้องเอียง
เอาหมุนกลับหมุนกลับนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
หมุนกลับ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 
มันได้เหรอครู
คือตอนนี้หน้ามันยังนี้อยู่เลยคือหมุนหมุนหมุนอีกข้างหนึ่งหมุนอีกข้างหนึ่งแต่ยืนหมุนเนี่ย
ได้ได้
เลิกเลิกเอียงยัง
แหละเออ
โอเคโอเค
คุณ มองหน้าเราเลิกเอียงยัง
อ่าโอเค
อ่ะจริงจังละเข้าสู่ part จริงจัง ฮะอะไรล่ะเนี่ย ต่อไปค่ะเราทำอะไรคะคุณแก้วคะ
เมื่อวานเราเรียนกันไปแล้ว repetition วันนี้อยากเห็นทุกคนทำแบบ full แบบคือดูความรู้สึกด้วยแล้วก็กายภาพด้วยว่าเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวขอเช็คทีละคนว่าถูกต้องหรือเปล่าเนาะ
ใช่ให้ให้ให้ไป warm กับคู่ตัวเองก่อนอ่ะจับคู่ค่ะแล้วเดี๋ยวให้
จับคู่แล้วทำ repeat ไอ้ที่แบบ
ทำ repeat อย่างนี้เช่นแบบว่าเธอปากชมพู
ฉันปากชมพู
ใช่เธอปากชมพู
ใช่ฉันปากชมพู
ใช่เธอปากชมพู
เธอกรีดอายไลเนอร์
ใช่ฉันกินอะไรเนอร์
เธอพอใจ
ใช่ฉันพอใจ
ใช่เธอพอใจอันเนี้ยโอเค
เออ
แยกย้าย ใครเหลือใครเหลือ
อย่าลืมนะเห็นในสิ่งที่เป็นใครเหลือใครเหลือคู่ครูก็ได้มา
ไป
ใครใครแกจับคู่กันอ่ะจับจับจับ มาคิวคู่ครูมา
กัน
ไปค่ะเริ่ม เธอมีสิว
อันนี้ไง
ใช่เธอมีสิว
เอง
เธอไม่พอใจ ฉันปากกว้าง
เธอปากกว้าง
ฉันปากกว้าง
ใช่เธอปากกว้าง
เห็นเห็นอะไรในหน้าครูครูตกใจเขาในเห็นเรื่องอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในหน้าครูด้วยก็ได้เมื่อกี้ครูตกใจแกก็พูดมาเลยว่าแบบครูตกใจแกงงเออเธองง
เราไม่ป้าย
เออนายหัวเราะ
ใช่เธองง
ฉันงงมากเลย
เธองงมากเลย
หน้ากูก็งงเหมือนกันตอนนี้
ใช่ฉันก็งง
หัวเราะ
ฟันนายไม่ปิ้งอ่ะ
นายปากห้อย
นายไม่ปากห้อยเลย
นายปากห้อย
แต่นายหูใหญ่มาก
รู้เปล่า ว่า ว่าอะไรที่เราจับไม่ได้นายหัวเราะเราหัวเราะ ซึ่งมันใหญ่มาก
ไม่คือ
นักแสดงนะคะ moment ใหญ่ป่ะ
หัวเราะบ่อยมากครับ
ตอนนี้เราไปดูแบบสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอะซึ่งมันไม่ใช่แบบปัจจุบันขนาดนั้นอะมันมีอย่างอื่นอีกที่โชว์
นายจ่อหู
เอานายก็เจาะหู
เราจ่อ
นายจับหู
นะเราจับหู
นายจับหูอีก
เออเราก็จับหู
นายยังจับหูอยู่เลยอ่ะ
เราเลิกจับแล้ว
เออนายขยับปากไหมอ่ะ
เราจับหู
เออจับหูนายจับหูใช่นายนายจะแค่มาดมหรือไงไหนบ้านายจับนายจับหูอ่ะ
เราจ่อหู
นายนายแคมป์ลงในเลยบ้าเขาเขาทำอะไรอยู่
ก็พูดออกมาเราต้องพูด
ในว่าเราในในพูดเรื่องของเราแบบนายเวอร์
อ๋อ
มีทัศนคติทุกอย่าง
นายเวอร์
ได้มานายเลยเว้ย
แล้วหมดเราเหรอ
นายชื่อปูนอ่ะ
เออเราใช่เราชื่อปูนนายรู้ได้ไงอ่ะ
เออนายชื่อปูน นายชื่อปูนไง
เราเราชื่อปูนอ่ะใช่
เรามีมีป้ายชื่อ
ถ้า
เออเรามีป้ายชื่อ
ถ้าเขาถ้าเกิดแบบ
มีป้ายชื่อ
เธอพยักหน้าเมื่อ
ใช่เรามีป้ายชื่อ
ใช่นายมี
กี้แล้วเธอ
นายไม่มีป้าย
ป้ายชื่อ
รีบเป็น
ชื่ออ่ะ
ใช่นะเราไม่มี
นายสายหัว
ใช่เราเราเลิกสายหัวแล้ว
นายยิ้มอีกแล้วอ่ะ
เราได้ก็ยิ้มอ่ะ
เออนายโอ้โหนายนายเสพอ่ะ
โอ้โหเนี่ยทำไม
อ่ะลองลองไหนน้ำดูหน่อย
น่าเธอยิ้ม
ใช่ฉันยิ้ม
น่าเธอยิ้ม
เธอหัวเราะ
ใช่ฉันหัวเราะ
เธอหัวเราะ
ฉันหัวเราะ
เธอพยักหน้า
ฉันพยักหน้า
เธอทำหน้ากวน
ใช่เธอก็ทำน่ากลัวเหมือนกัน
เธอ เลิกคิ้ว
ฉันก็เลิกฉันเลิกคิ้ว
เธอเงยหน้าขึ้น
เนี่ยรู้ป่ะสิ่งอะไรที่เด่น เธอพยายามเอาชนะฉันเธอก็พยายามเอาชนะฉันเธอพยายามเอาชนะมัน เข้าไปถึงอารมณ์อะลูก เวลาพวกแกเล่นกันอะแกชอบแบบเหมือน กวนตีนกันใช่ไหมนั่นแหละมันมันลึกมันลึกกว่ากายภาพคืออารมณ์แล้วไม่ต้องหามันยังมี
ฉันก็พยักหน้า
moment บาง moment ที่แบบต้องเปลี่ยนคำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ต่อต่อ
ฉันก็ขำ
เธอพยักหน้า
ใช่พยักหน้า
เธอขำมา
โอเคดีมากเมื่อกี้ดีมาหมดเลยมุกแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ถามคำถามว่าเธอขำอะไรแต่เราจะฟันธงไปเลยว่าเราเห็นอะไรเราจะไม่ถามเขาว่าเธอขำอะไรเธอยิ้มทำไมอะไรเงี้ยเราจะไม่ถามเกมนี้ลูกมันจะเป็นการฝึกให้รู้ว่าเราอ่ะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคู่สนทนาเราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดคู่คู่สนทนาไม่ว่าจะเป็นคู่สนทนาหรือเป็นคนดูอย่างเงี้ยค่ะมันได้ทั้งหมด นึกออกไหมลูกมันเหมือนแบบเป็นการสังเกตให้เห็นแบบทั้งหมดว่าเอ้ยอะไรมันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกอะไรยังไงกับมันดังนั้นอ่ะเมื่อกี้แล้วมันจะมีบางตอนนะคะที่มุกอ่ะเมื่อกี้เหมือนแบบพอครูพูดไปแล้วอ่ะมุกยังไม่แบบเหมือนไม่กล้า repeat กลับมาเพราะว่ามุกเห็นว่า moment มันผ่านไปแล้วถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็ repeat ไปเรื่อยๆพูดซ้ำไปเรื่อยๆ
เธอใครใครงงวะ
เธอพูดผิด
นี่ เธออะไร
เธอมองครู
เธอมองฉัน
ฉันมองเธอ
เธอมองฉัน
ฉันมองเธอ
เธอมองฉัน
ฉันมองเธอ
เธอขยับปาก
เธอยิ้มอ่ะ
เธอเบื้องหน้าให้ฉัน
ฉันเบื้องหน้าใส่เธอ
ผมแกล้งกูผมแกล้งกู
เธอหลุด
เธอ
โอเคครับผมรู้ผม
เออเธอหลุดเธอไม่สนใจฉัน
เธอกระพริบตา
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 ฉันกระพริบตา
เธอขยับปาก
ใช่ฉันขยับปาก
คราวนี้ปอน ดีแล้วในระดับหนึ่งแต่ปอนต้องน้อมรับทุกอย่างใน activity เข้ามาเป็นในกิจกรรม เช่นเมื่อกี้ที่ครูมา แล้วหนูหันมา repeat กับครู ครูก็ repeat กับหนูจริงจังนะหันกลับไปบอกว่าครูแหมครูเล่นด้วย นี่มันก็อยู่ในกิจกรรม ตอนนี้เราอะแยกเอา activity ออกไปจากจากชีวิตจริงทำให้เวลาเราไปแสดงบนเวทีอะ เรา